Hey, hello. Oh my god. สวัสดีครับน้องๆทุกคน คราว คราว แม่วัว แม่วัว คราว มอ มอ คราว ว่าเดินไม่ได้ ไดโนเสารัส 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 นี่ไดโนเสารัส เฮ้ย crocodile จระเข้ crocodile เฮ้ จระเข้ จระเข้ crocodile โอ้ zebra zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย ม้าลาย โอ้ buffalo buffalo ควาย buffalo buffalo ควาย elephant elephant ช้าง elephant ช้าง เฮ้ rabbit rabbit กระต่าย rabbit กระต่ายน้อย โอ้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  เฮ้ย หางขาด T-Rex ไดโนเสาร์ T-Rex โอเค ไดโนเสาร์ ว้าว เย้ โอ้ buffalo buffalo วู้ buffalo โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย